บอบได,ด้ขึ้นขึ้นผาอะไตอนแถวดมุมไซได้ขึ้นขึ้นผาสูงเติล้มล้ก็หลแต่ห้อเกตตรวจผาละวือมันก็สูงไปนะ Với chương và to see the sài bán patanya bán patanya nó bán patanya yep about one more hour to go

Right now it's a five o'clock gym. You look you get my uh, my roommate. <laughs> เป็คนคนขี่รถมานํากันประมาณ10กว่าคนอย่ละจากอ่จากรุดุมไซมหาอ่หลน้ำท่าเนาะกับกัิฮอนละอย่างที่พี่โฟรดีย from, ร์มีเฮ่พอมาุมไซยืนมอสเดเกตอินทูหลดน้ำท่าดาวเท่า

เดี๋ยวต่อไปก็มัน subscribe มีแป้ารมาโอ้ยเนี่ยเขาค่า,ายัางก่อน,นี้เนี่ย uh, นม่อย่างไรยางพลายางพลา uh, <okay. S 1> โอเคเดี๋ยวมาเก็บวัยางพลาโอเคขาเจ้าคือบ้านแม่น่นนะที่หินสชหรอก อยากพล้าเนาะโอเคอย่างพล้าเขาเจ้าเสียเก็บไปตามแคนทางแล้วมีรถมาเอาเนาะเออเดี๋ยวรถมาแล้วมันตามมาเลยโอเคเก็บมาเก็บมาตกลงมาไม่ได้หรือเปล่าถ้ามันเก็บตองกโอเคว้าว that's why I, say I smell a y I s something this is uh, อย่างพลา้าอย่างที๋ยวเก็บเอาเอาที่ข้อแรกคืออย่างพล้าแล้ว จโทรุบครับกีบก็ล้นเท่าไหร่ล้นเท่าไหร่เดี๋ยวนี้แม่สั่ัก็โอเคโอเคว้าโอเคโอ้ดีเป็นงอกเด็กแปว่าข้าเจ้านะเอายางพารามาแล้วข้าเจ้ามาไหว้แคมทันแล้วมีสิบริษัทเขาเอาเนาะบอลิษัทมาไม่นะพวกมันจะมาเก็บอะไรมาส่งให้เออโอเคว้าว นี่ยางพลาที่บ้านเขานีโลนแปดพั้นเป็นเรานี่ะเออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ลงมาแค่คันทันเขาผัเออ0 0ก้านี่นะเก้าบาทสินี่นะเออเออก้าทนี่เลยว้าวเนอะแ่ยางยางพลาจะคาสเปรย์เอ็กตอ์สังกบ่คิโล and then, uh, no, put a uh, beside street and have the truck come pick up, yeah. Because you cannot carry, go sell by yourself. Uh, they have some the truck and then come by for you, like a thousand, uh, 8, people kilo, and they sell back to the company, yeah. Like the Chinese company. Them. Them. อย่างพลานี่านอมาก็มาไว้ข้างท้างขางทางล่วก็มาไว้กับมีคนมารับซื้อผมไปรับซื้อกับรงห้บรัสทอีกท่านึงเนาะเป็นอย่างพลาดิบแล้วก็บรัทนอาจจะเชื่อเป็นกุ่มแกงนอีกท่านึงเนาะจะเป็นบริษัทหินละครับจะเห็นแล้วราวโลนึงแปดพันกีบอ่เนาะเนาะคัจเห็นป้มที่เดี้ยวัวไปแต่แตหลูกท้า มีประมาณเก้าลักเนาะแล้วก็ไผ่บัแก้วยังร้อยเก้าสิบลักเบียนมุสเดียะ9กิโลเมตรล้มั้งถึงบัวน้ท่าัวน้ำทาดาวแาวโอ้บแก้ province about 194 ก็กิโลเมตรมัรดขับ,บนองนอย้รยัร้อยบลักไปบอ่อแก้วะกะสิไกเตโอันเกะอ,อยเนาะขับเจ้าคืาเตไปได้ข่าวเจ้าก็จะไปบอ่อแก้วเนาะ่ยาไปสล ครับเจ้าข yeah. ี่รถม้าจกซเด่นดุลย์สเนาะบลท่านอีซีบมีอลท่านอีซีมีผู้ไหลทเานยังหลซึ่งสอะบอดพราะดุล์ใสดุลย์ท่านอีซีดุลยท่าเออมาเช่ บเป็นลกค้า like นี like ่ก like ็เล like. okay. ือกก็บเรียบบีนเเรียบีทงบริขินปูลงปูหน่อยลงท่านี่หลังจากแสงเดดมาแล้วก็เรียบเลยเนาะ ไปนัลยเบียเฮียกน้ำ่าบัสเต t เนว้าเลสุดทางก็มาหอนเนาะน้ำชาลน้ำตาใส่ประมาณเวลาเออสามสิบมงครึ่งเออพอดีสามสิบมงครึ่งนำใเนะ่ามีเฮียอสอ about t e e hours and half ในสุดพวกข้ากเพาน้ำท่าเนาะน้ำท่าคิรุตเยวน้ำท่าคิรุกเบาสามั่วโมงครึ่งมหันนี่เนาะจากุดมส่มหาน้ำท่าเยอโซไฟนารีวิวเฮี้ยงแอดน้ำท่าหลวน้ำท่าโปรแมนสเปนทามเบาทรีอลเนเ so, so thank for watching uh, don't forget to like comment and subscribe please this uh, about 55 minute clip yeah so don't forget to like comment and subscribe please so thank for watching i will see you next in หลวงน้ำท่านะพี่น้องเนาะก็ขอบใจที่เข้ามาเบิญงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเพียงกดติดตามกดกระดิ่งให้นะพยเน้องกเบิุงพบกันด้ที่หลวงน้ำทาเด้อวัชชมีเกิดขึ้นแน่นอะขอบคขอบใจพี่น้อง